ไข่1ฟองจะอยู่ที่ 72 แคลโดยประมาณ อันนี้ขึ้นกับขนาดไข่ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครกินคู่กับขนมปังหรือเครื่องเคียงอื่นๆต้องบวกเพิ่มด้วยนะคะ เมนูนี้ป้าไม่ได้คิดเองแต่ว่าเคยทำขายเมื่อนานมาแล้วค่ะ จัดเป็นเซตอาหารเช้าแบบนี้ ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ นำไข่ไก่มา1ฟองเบอร์อะไรก็ได้ จากนั้นแยกเอาไข่แดงออกนะคะ เก็บไข่แดงไว้เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของไข่ขาวก่อน ปรุงรสด้วยพริกไทยและเกลือสัก1หยิบมือ คืออันนี้ต้องปรุงรสอ่อนๆแบบผู้ดีผู้ดีนะคะ จะไม่จัดจ้านสาดน้ำปลานะ มันจะไม่เข้ากัน ตีไข่จนกระทั่งฟูตั้งยอดอะ ถ้าไม่มีเครื่องตีอยากตีด้วยส้อม กดไปนาทีที่ 0.59 ได้เลยค่ะ ถ้ามีเครื่องตีใช้เถอะค่ะ ชีวิตง่ายขึ้นอีกเยอะเลย ตีจนกระทั่งตั้งยอดได้แบบนี้นะจ๊ะ ถ้าต้องการตีด้วยส้อมสิ่งสำคัญคือไข่ไก่ที่เอามาใช้ควรจะต้องสดค่ะ อย่างฟองนี้จริงๆก็ไม่ค่อยสดเท่าไหร่แล้วนะคะ ถ้าสดเนี่ยไข่ขาวมันจะต้องดูแบบเป็นวุ้นๆแล้วไข่แดงเขาจะต้องนูนๆค่ะ การแยกไข่แดงออกมาเขาก็จะมีที่แยกไข่หรือว่าบางคนก็จะใช้เป็นขวดน้ำดูดนะคะ เอาง่ายๆก็มือของเรานี่แหละ ดูนะคะ ไข่แดงเห็นไหมคะ ใหม่กว่าเขาจะนูนกว่าค่ะ ขณะที่ไข่เก่าไข่แดงเขาแบบว่าแบนราบเลยนะคะ เอาละค่ะ เอาส่วนของไข่ขาวมาปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยเล็กน้อย ในการตีด้วยส้อมหรือจะเป็นตะกร้อมือก็ได้นะคะ ให้ตีไปในทิศทางเดียวกันค่ะ จะวนขวาก็วนขวาตลอด จะวนซ้ายก็วนซ้ายตลอด ไม่ซ้ายทีขวาทีนะคะ โครงสร้างไข่จะได้อยู่ตัวได้ง่ายขึ้น ถ้าไข่เก่าตีไม่ได้หรอป้า ตีได้แต่ยากมากมากมาก เพราะว่าไข่เก่านะคะ ไข่ขาวเขาจะเหลวค่ะ แล้วมันจะจับอากาศยาก อย่างฟองนี้จริงๆค่อนข้างเก่าแล้วตียากมากๆค่ะ ป้าก็ตีไปพักไปนะคะ ไม่ได้จับเวลาเหมือนกันว่าตีไปกี่นาที เอาง่ายๆปวดมือค่ะ แต่ไข่ใหม่ตีง่ายนะ ประมาณแบบไม่ถึง5นาทีก็ขึ้นฟูแล้ว สุดท้ายค่ะเราก็จะได้ไข่ที่ฟูได้แบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่เนียนสวยเท่ากับการใช้เครื่องตีนะคะ มาดูการอบกันบ้าง ป้าหนูไม่มีเตาอบไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีเตาอบก็ทำได้เดี๋ยวทำให้ดูค่ะ ป้าหนูไม่มีกระดาษรองอบไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูเช่นกัน ตักไข่ขาวที่ตีไว้แล้ว วางลงไปบนกระดาษรองอบเลยค่ะลงไปทั้งฟองเลยนะคะ
โบ๊ะ
แล้วเกลี่ยเกลี่ยจัดทรงให้สวยงาม ทำหลุมตรงกลางไว้ค่ะสำหรับไข่แดง ทำหลุมให้ลึกพอสำหรับไข่แดงนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไข่แดงไหลเละค่ะ นึกซะว่าขุดหลุมดักผู้ชายนะคะ เอาลึกประมาณนั้นเลย เย้ย ล้อเล่น ใครอยากได้ไข่แดงสุกๆจริงๆใส่ไข่แดงลงไปเลยก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวอันนี้ป้าจะทำแบบว่าอบไข่ขาวก่อนรอบหนึ่ง ต้องการอบด้วยวิธีไหนกดเลื่อนไปตามเวลาที่ป้าเขียนไว้นี้เลยนะคะ มาเริ่มต้นที่การอบด้วยเตาอบกันก่อนค่ะ การอบด้วยเตาอบ วอร์มเตาอบให้เรียบร้อย เราจะอบด้วยไฟบนล่าง 180 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 5 นาทีค่ะ ป้าไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ นำไข่ออกมาจากเตาอบ ใส่ไข่แดงลงไปในหลุมที่เตรียมไว้ค่ะเนี่ย ถ้าเป็นไข่ใหม่มันจะนูนแล้วมันจะเทง่าย ถ้าเกิดว่าเป็นไข่เก่าแตกง่ายกว่านี้ค่ะ จากนั้นนำไข่กลับไปอบค่ะ ใช้ 180 องศาเหมือนเดิม เป็นเวลา 5 นาที หรือจนกระทั่งสุกตามต้องการ ชอบไข่แดงสุกกว่านี้เพิ่มเวลาอบ ชอบไข่แดงสุกน้อยกว่านี้ก็ลดเวลาอบลงนะคะ นี่ค่ะ หลังจากอบต่ออีก 5 นาทีได้แบบนี้ออกมา ถ้าจะอบด้วยหม้ออบลมร้อนให้ใช้ไฟ 160 องศาเซลเซียส อบ 5 นาทีนะคะ จากนั้นนำไข่ออกมา เติมไข่แดงแล้วอบต่ออีก 5 นาที แต่ถ้าจะอบไข่แดงพร้อมไข่ขาวแต่แรกเลยแบบนี้แบบที่ป้าทำอยู่ ก็อบ 10 นาทียาวๆไปเลยค่ะ ระยะเวลาที่ใช้อบเตาใครเตามันสังเกตเอาเองนะคะ อยากได้สุกมากกว่านี้ ก็ไม่น่าจะมากกว่านี้แล้วเนาะ อยากได้สุกน้อยกว่านี้ลดเวลาอบลงนะจ๊ะ อันนี้ไข่แดงแอบทะลุลงมาข้างล่างด้วยนะคะ ก่อนนำไข่ลงไปอบอย่าลืมวอร์มเตาอบก่อน มีคนถามว่าต้องวอร์มกี่นาที อันนี้เตาแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน เอาเป็นว่าวอร์มสัก 10 นาที 15 นาทีก่อนนำไข่ลงไปอบก็ได้ค่ะ ถัดมาการอบด้วยเตาแก๊ส นำหม้อมาวางตะแกรงเหล็กลงไป จากนั้นปิดฝาหม้อแล้วตั้งไฟแรงเป็นเวลา 1 นาทีค่ะ เลือกหม้อใบที่คิดว่าไหม้แล้วแม่จะไม่ด่ามานะคะ หลังจาก 1 นาทีผ่านไป เปิดฝาหม้อวางไข่ที่เตรียมไว้ลงไป แล้วปิดฝาจากนั้นนำขึ้นตั้งไฟอ่อนเป็นเวลา 12 นาที หรือจนกระทั่งสุกตามต้องการ จะอบแต่ไข่ขาวก่อนสัก 5 นาที แล้วค่อยเติมไข่แดงจากนั้นค่อยปิดฝาอบต่อก็ได้นะคะ นี่ค่ะ 12 นาทีผ่านไปเรียบร้อยได้แบบนี้ออกมาแล้วค่ะ เห็นไหมไม่มีเตาอบก็ทำได้ ถ้าใครไม่มีกระดาษไขให้ลองเอาน้ำมันพืชทาที่ก้นพิมพ์นะคะ แต่มันจะไม่ใช่ 72 แคลแล้วนะ มันจะมีแคลอรี่จากน้ำมันเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ ในกรณีที่ใครต้องการแบบว่าลดน้ำมันในอาหาร วิธีนี้ก็อาจจะไม่เหมาะ ซื้อกระดาษรองอบมาใช้ก็จะเหมาะกว่านะคะ สำหรับคนที่ต้องการควบคุมแคลอรี่ เดี๋ยวลองเอาไข่ใส่ลงไปอบดูนะคะ ว่าอบเสร็จแล้วจะติดถาดหรือเปล่า อบออกมาแล้วนะคะ ลองแซะดู ก็มีติดถาดบ้างเล็กน้อยแต่ก็สามารถหลุดออกจากถาดได้ค่ะ ถัดมาใครอยากเพิ่มความฟรุ้งฟริ้งเติมสีให้กับไข่ เราสามารถหยดสีผสมอาหารลงไปตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มต้นตีไข่ได้เลยนะคะ ป้าใช้เป็นสีผสมอาหารแบบน้ำค่ะ สีเจลใช้ได้ สีผงน่าจะต้องเอาไปละลายน้ำก่อนแล้วค่อยมาเติมนะ หรือว่าจะเป็นสีจากธรรมชาติก็ได้ แต่ถ้าไม่ชอบไม่มีก็ทำสีขาวนั่นแหละค่ะ ตีเสร็จเราก็จะได้ไข่สีฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งแบบที่ชอบ ใช้สีอ่อนๆนะคะ ป้าว่ามันดูน่ากินกว่า ถ้าจะแบบว่าทำไข่แค่ฟองเดียวแต่อยากได้หลายๆสีก็ปรุงรสตีให้ขึ้นฟู จากนั้นนำไข่ที่ตีได้แบ่งมาเติมสีตามต้องการได้เลยค่ะ แต่ว่าคนอย่างเบามือนะคะ เดี๋ยวไข่มันจะฝ่อหมดแล้วจะไม่สวย แล้วก็จัดการโบ๊ะลงไปเลยค่ะ จะทำ7สี7ศอกก็ได้นะ ฟรุ้งฟริ้งพอไหมคะ นี่หลังจากอบเสร็จก็จะได้แบบนี้ออกมา เราก็เติมไข่แดงแล้วก็นำไปอบต่อตามต้องการ อาจจะมีคนสงสัยว่าป้าแล้วเอาไปทอดได้หรือเปล่า มันก็ควรจะต้องทอดได้ใช่ไหมคะ แต่ป้ากลัวว่าไข่ด้านบนมันจะไม่สุกนะคะ เพราะถ้าต้องพลิกกลับด้านเพื่อให้ไข่ด้านบนสุกเนี่ย มันคงจะออกมาสีไม่สวยแน่ๆเลย ก็ยังไงลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ สนุกด้วย แนะนำควรมีเครื่องตี ถ้าไม่มีเครื่องตี ย้ำ 380 ที ไข่ไก่ที่เอามาใช้งานต้องสดมากๆนะคะ จะได้ตีขึ้นฟูง่ายๆ ไข่ที่ได้รสชาติไม่เหมือนไข่ดาวทั่วไปนะคะ เขาจะนุ่มๆฟูๆ แล้วก็ละลายในปากค่ะ ใครที่ชอบไข่ดาวแบบปกติอาจจะไม่คุ้นลิ้นกับไข่แบบนี้นะจ๊ะ เตือนไว้ก่อนกล่องที่ป้าใช้อยู่นี้นะคะ เป็นเบอร์ TL104 เผื่อใครอยากจะทำขาย เราสามารถขายเป็นเซตอาหารเช้าได้นะคะ ขนมปังเนี่ยอาจจะเลือกแบบ low fat แคลต่ำ whole wheat อะไรแบบนี้ ส่วนไส้กรอกอาจจะเปลี่ยนเป็นปลาย่างหรือสลัดอกไก่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ชูจุดขายว่า เอ้ยเนี่ยเป็นอาหารไขมันต่ำนะ อะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าก็มีคนรักสุขภาพค่อนข้างเยอะอะเนาะ ทำแบบนี้อาจจะเป็นจุดขายที่ทำให้ร้านเราแตกต่างจากคนอื่นๆก็ได้ค่ะ คือไข่อย่างเดียวนะคะที่ 72 แคล แต่ถ้าจัดเต็มแบบนี้น่าจะประมาณแสนกว่าแคล <laughs> ล้อเล่นไม่ได้คิดให้นะคะว่าจัดลงกล่องแล้วกี่แคล เดี๋ยวลองมาดูต้นทุนวัตถุดิบต่อกล่องกันดีกว่าเผื่อใครอยากจะทำขาย คนที่จะทำขายควรมีเตาอบนะคะ เพื่อความไวและควรมีเครื่องตีด้วย จะได้ทำพร้อมกันทีเดียวได้หลายๆกล่องค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบต่อกล่องนะคะ กล่อง TL104 ตีไป1บาท60สตางค์ มีขายตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปรู้แต่เบอร์กล่องขนาดกล่องไม่รู้นะคะ ไม่เคยวัด ราคากล่องอาจจะถูกหรือแพงกว่านี้นะ ขึ้นกับว่าซื้อที่ไหนนะจ๊ะ ไข่ไก่ป้าตีไปฟองละ5บาทเลยนะ เผื่อเกลือเผื่อพริกไทยไปเลย แล้วก็เผื่อค่ากระดาษรองอบไว้ด้วย แต่กระดาษรองอบแบบที่ป้าใช้ในคลิปเนี่ย เอามาใช้ซ้ำได้นะคะ ซื้อมาจากแมคโครค่ะ ม้วนใหญ่ๆ แล้วก็มาตัดแบ่งใช้ซ้ำได้ ไม่ต้องถึงขนาดอบไข่ฟองเดียวแล้วทิ้งนะ ในวันเดียวกันนะคะ สามารถนำมาอบซ้ำได้หลายครั้งเหมือนกันค่ะ แต่กี่ครั้งอันนี้ไม่เคยนับนะคะ อยากรู้ข้อมูลที่แน่นอน แนะนำให้สอบถามจากบริษัทผู้ผลิตโดยตรงจ้า ผักในกล่องตีไป1บาท ไส้กรอกตีไปชิ้นละ3บาท ใส่2ชิ้นยาวๆก็6บาท ขนมปังอันนี้เป็นฟาร์มเฮาส์ธรรมดานะคะ ไม่ใช่โฮลวีต ขนมปังจะปิ้งหรือไม่ปิ้งก็ได้แล้วแต่ชอบ ตีไปแผ่นละ2บาท ซอสต่างๆ เพราะว่าอาจจะต้องมีการราดซอสมะเขือเทศ มายองเนส อะไรแบบนี้ป้าตีไป2บาทนะคะ รวมต้นทุนวัตถุดิบต่อกล่องค่ะ 17บาท60สตางค์ อันนี้คือคิดให้แบบคร่าวๆตามที่ป้าใช้ทำให้ดูนะคะ ใครใช้อกไก่ ใช้ขนมปังโฮลวีต ใช้ low fat ใช้ซอส low sodium พวกนี้ต้นทุนสูงกว่านี้ต้องคิดและคำนวณใหม่เองอีกทีเด้อ และต้นทุนที่คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่ได้แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่าไม่ได้คิดให้นะจ๊ะ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่าห่อค่าจีปาถะอื่นๆ ถ้าจะทำขายขายกี่บาทดี ถ้าวัตถุดิบตามที่ป้าบอกคือแบบบ้านๆ ไม่ใช่ low fat ไม่ใช่ปลา ไม่ใช่โฮลวีตนะคะ ก็อาจจะขายได้กล่องละ 35 ถึง 45 บาท ไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอกกำไรที่พอใจแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบก็ไม่เท่ากัน อีกอย่างถ้าเกิดว่าใครเปลี่ยนวัตถุดิบให้มันหรูหรากว่านี้ low fat low sodium บวกเพิ่มเข้าไปเลยนะคะ แล้วสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้านะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ